ถ้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
ต้องยอม
อร่อยอ่ะ
มันคืออะไร
อันนี้อะไรกุนเชียงเหรอ ไส้อั่ว
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดี
พี่หยาดพิรุณเฮ้ยเฮ้ยหยาดพี
พี่อ๋องพี่แนนพี่หยาด
พี่อ๋องหยาดพี่แนนพี่อ๋องหยาดพี่แนนไป
พี่แนนหยาดพี่อ๋องหยาดพี่แนนพี่แนน
ขอเสียงต้อนรับหยาดพิรุณปู่รุนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพราะวันนี้เราจะมากินอาหารเหนือกันนะเจ้าด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยนะเจ้าได้อพยพตัวเก่าเนี่ยมาจากทางภาคอีสานตั้งแต่วัยประมาณ
ใช่
19 ปีเจ้าแล้วมาอยู่ที่เชียงใหม่
จริงๆเพราะนี่คือเป็นตำแหน่งมีมงนะนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ
คือเนี่ยจะบอกขอบคุณเวทีเราก็แบบขอบคุณนะเจ้าที่เปิดโอกาสให้แบบสาวงามทุกเพศทุกวัยได้แบบมีที่ยัดยืนได้มีมาแสดงความสามารถศักยภาพกันคนเฮาเนี่ยมันเลือกเกิดบ่ได้เจ้าเฮากับว่าอีเนาะคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้เจ้าแต่เลือกที่จะบ่เกิดอังกับบ่ได้เหมือนกันเจ้า มีเพื่อนเป็นอินฟลูเอนเซอร์เยอะเป็นยูทูบเบอร์ก็คือพี่แบรนด์ตันกับยายสไปร์บาบาบี
เจ้าของบทเพลง
ฮะ
บาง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 
บางบางไปบางเละบางบางไปบาง
นี่เธอสเปคฝรั่งเลยนะ
ว่าไป ไปเชื่อกันได้ไง
ข่าวว่าแม่มูจนได้แฟนเลย
เฮ้ย
ว่าไปหยาดพิรุณ เดือนธันวานี้นะ โชคลาภแน่เลยกำหนดไทม์ไลน์ให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ธันวานี้นะใกล้ๆนี่นะตาย
ไม่ดี
สาวเอฟเฟกต์ในหัวตอนนั้นคือแบบเคยเคยแย่อ่ะน่าจะมีผัวกับเจ้า บะมีตายไม่พอนะไม่มีผัวฉันเศร้าอ่ะ
พี่อาจอันนี้คือครบไหมสำหรับอาหารเหนือ
ครบไหม
นี่คือลาบหมี่คือ
ลาบหมี่คือ
นี่คือน้ำพริกอ่อง
น้ำพริก
อ่อง
ใช่ไหมคะนี่คือไส้อั่ว
แล้วก็ข้าวเหนียวนี้ทำไมถึงต้องมี
อันนี้คือข้าวกันจีนอ่ะเจ้า
กันจีน
กันจีนเจ้ากันจีนเจ้า
วันนี้จะทำเมนูไข่ป่าม
จริงๆ
ปาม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 
เราต้องมาช่วยกันตอกไข่ก่อนเร็วๆคนละฟองเรามาทำ challenge ไหม
ได้
ตอกไข่ด้วยหนึ่งมือ
ได้สิ
ลองดู
ได้เฮ้ยแมน
เดี๋ยวนะ
กูเข้าใจว่าทำไมแนนไม่มีผัวก็พอจับไข่แล้วบีบขนาดนั้นน่ะในระหว่างที่หยาดพีได้มีการเจียวไข่เราต้องลำเทียน
แตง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 
แตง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 
และเห็ดนี้คือเห็ด
เหตุเกิดจากความเหงา
ไปดีไปได้เลยนะดีจ้ะ
ซึ่งเห็ดเนี่ยอะอยากกินแบบหั่นหยาบหรือหั่นละเอียด
ดูขอหยาบครึ่งละเอียดครึ่ง
หยาบก่อนเนาะ
เอาหยาบแล้วกัน
โอเคไอเหี้ยไอสัตว์ไอเหี้ยไอสัตว์ไอเหี้ย
อันนี้ดีว่ะหั่นละเอียดอ่ะหั่นละเอียดอ่ะ
หั่นละเอียดไม่มีมุกมุกนี้มีไว้สำหรับหั่นหยาบเท่านั้นเอาเก็บไว้ใช้นะ
หั่นหยาบอีกที
แม่กินเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดมาก
โอเคงั้นแสดงว่าแม่เป็นคนที่ไม่กินเผ็ดค่ะไม่กินเผ็ดทาทาทา โอ้ ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทัน
ทันทีขึ้นมาทันที
ขึ้นมาทัน
ควัน
เลิศ อันนี้คือแบบคนกรุงเทพจะทำแบบนี้
เออยังไงแม่
ถ้าคนเหนือเขาจะทำแบบนี้
ยังไง
โอเคไหม
มึง
แล้วถ้าเป็นฝั่งทางใต้เขาก็จะมีความผสมผสานระหว่างชาชัก
กินได้
เข้าใจ
น่ารักปะแก และการที่จะรู้ว่ามันเริ่มสุกหรือยังให้เอานิ้วจุ่มแม่เริ่มก่อนเลย
ได้สิ
ไม่ได้
ว้า
เสร็จแล้วเจ้าเสร็จเป็นไง
ว
เป็นไง
ดีนะจ๊ะอร่อยนะจ๊ะ
ทำให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าไม่แน่จริง
ได้ ได้
พูดว่า
ยังไง
อ๋อ พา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  ดูครัวเรามาเรามาเรามา ไปดูครัวเรา
ไปดูครัวเราเล็กมาทำไข่ปลามาทำไข่ปลา
แม่เราขอท่อนแรปด้วยได้ไหม
PAI พายเราดูครัวเรา PAI ได้ดูครัวเราไอไปดูครัวไปได้ดูครัวดูครัวเรามาชิกดาวโยชิกดาวยู
ไป เฮ้ย What's up man? Yo. Yeah.